สบายดีมื้อนี้เปิดคลิปบอนเก้า ซิดเบสได้มื้อนี้ จะไปซิดเบ็ดนี่มีเบ็ดฝรั่งอีก
หนึ่งคัน
อืม ไปไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน ซิดเบ็ดซิดเบ็ดถ้ามันสิได้ปูได้ปลาบ่ สองคนในมื้อนี้หน้าใหม่มื้อนี้ เงินคนเก่าอะ
ลงน้ำจับเลยเด้อ
ไปทุกคน ไปลุ้นนำกัน ว่ามันสิได้บ่มื้อนี้บ่ได้เซอร์เลย คิดเอามื้อนี้ คิดเบ็ด ท้องฟ้าที่แจ่มใส เนื้อเบ็ดได้หน่อยเดียวที่กระเดิน อู้ ฟ้าลายเห็ดคนหาเห็ดเด้อนี่ ฟ้าลายเห็ดฟ้าลายเห็ด โอ้นกกดของคุณคุณไปจอมยิงนกบ่วะ สิตกข้างหน้าเลย
เอาไว้
เอาในริมคันนี่ป้านะทุกคน
เหงาลงนั้น
เขาจำเพาะเขาเขาจะงามนะบางนู้นนะ กูขี้กระเดินทั้งหมดตามแคมมันนะ โอ้ต นกกดของกุดๆอยู่ เห็นเด้ ใส่ดาวได้จุกบ้าน นี่นั่นนี่ นั่นนี่ขุดลงนะ อืม นี่อยู่บ่ นี่บ่นู่นนู่นขุดมาลิบลงแล้วเออ เด้อขุดถาเด้อเอาคันเบ็ดก่อนเด้อ เอาคันเบ็ดก่อน ตัดคันเบ็ดก่อนทุกคน ผู้หนึ่งเพิ่นบ่ไปเด้อเพิ่นได้เบ็ดฝรั่งเด้ แต่เฮาบ่ได้เฮาไปหาตัดคันก่อนเอาคันไม้ไผ่เอา คันไม้ไผ่ไปหาตัดคันเบ็ดก่อน โอ้ก็ไม่ได้ถือขาตั้งกองมาทุกคนไม่ได้ถ่ายเขาบอกอย่างไรตอนตัดแบบนี้สิ มีบอลปะโทรศัพท์ ค้ำเลยคนเฮาในปลานะ มืดเลย ยังวะ นกกดนะบ่ ก็เหาะมากินบ่ นี่ทุกคนเขาจะมาตัดเอานี้แหละคันเบ็ดมีอยู่บ่เด้ส่งคืออยู่บ่แบบนี้ไม่ได้เห็นแล้วทุกคนตัดเอานี่นะทุกคนเลยมาตัดคันเบ็ดก่อนทุกคนเลยมีท่าให้เบิ่งมีขาตั้งกล้องอันนี้ก็ได้มาเลยทุกคนนี่เห็นปะงามอยู่เลยแต่ว่าพี่ท่านได้ลิดตามเนาะปะเอาไปลิดอยู่แต่เนาะลิดอยู่ตะบอลซิดมันตายอยู่บ่ไปเชื่อแล้วผู้คุดขี้กระเดินนะทุกคนเลยไปลงคลิปก่อนเลยเป็นอะไรฮะเกาะเลยเป็นตะมี่บ่เนื้อปลาหน้าบอนอยู่นะทุกคนปลาปลาหน้าบอนนี่แต่คอยเฮ็ดนั้นก็ทนเลยเฮ็ดเบ็ดก่อนเบ็ดพี่ท่านได้เฮ็ดอยู่คอยนี่เฮ็ดเบ็ดก่อนแป๊บนึงโอ้เสียดายไปถือขาตั้งกล้องมาทุกคนเลย
โอ้ยพูดเลยโอ้
ฮะลูกปลาบ่มาเห็นงูยังหาคอนพอสิเอาอีหยังอุดทุนเบ็ดคอยมันคนเอ้ยนี่คนเอ็นก็หากันนั้นเลยนี่ว้าวตัวบอนในเบ็ดเลยนะโอ้ยยังไปคุดของเขานะเขาให้นะแต่เอก
ไม่รู้
โอ้คันหน้าเขาได้นะ
เด็กกับวันป่านะคะไม่เห็น
โมมีดอกมันลงมันละโอ้น่ะบอนในเบ็ดเจ้าหาตัวเองเห็นบ่นะมันบอนฮะเฮ็ดเบ็ดกับทุกคนเลยเดี๋ยวเบิ่งมันบอนในเบ็ดเขาโอ้ยเฮาลงไปนี่ถือเลยทุกคนเลยมันท้าถือเบ็ดเฮานี่นะนี่เฮาก็สิเฮ็ดประมาณนี้แหละทุกคนนะเอาหยังวะเฮ็ดทุนมันหาไม้เดาะเฮ็ดทุนก่อนคนเลยมันเบ็ดก็เอาเบ็ดนี้ทุกคนเลยเบ็ดเบอร์เก้าดอกเบ็ดก็ติดแล้วบ่เบอร์เก้าอันนี้ทุกคนก็เนาะมันบอนฮะปลาอีหยังมันคือบ่กินเบ็ดเนาะแต่เอกเนี่ยเบ็ดทุกคนไปหาทุนก่อนทุกคนเลยนี่ทุกคนได้มาเลยทุนเบ็ดเฮาเบิ่งแล้วจำไปใช้ทุกคนเลยรับรองถือแน่นอนสอนเอาหูมาเลยนี่อันนี้เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยตามเยอะได้ป่ะเสียบขี้กระเดือนทุกคนเลย หยอดลงไปเรียบร้อยเบ็ดเฮากะ
เอาไปดิ
ฮะ บ่ หยอดลงไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ลุ้นว่ามันสิกินหรือบ่นี่ มันบ่มีตะโก้ทุกคนเลย
ถึงดินน้ำเจ้า
ฮะ
ถึงพื้นบ่
บ่ถือ ลุ้นทุกวันมันถือบ่ บอลก็เคยทุกคนเลย บอลมักบอลนี่มันละกินบ่ซ้อมบ่ เอาเลยทุกคนเอาเลย ได้แล้วได้แล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยทุกคนเลย ตกเรือหน้าตาเอกเอ้ย ได้ มีได้ครับทุกคนนะฮะ โก้ ชิด ชิดขึ้นมาได้ตกเรือหน้าฝั่งนั้นโลดโก้ยทุกคนเลยชิดขึ้นมาได้แล้วตกฝ่านะ ผู้ ตกเรือหน้าผู้ ซ้ำเลยเอาปลาขึ้นไปปล่อยอยู่เรือหน้า ตายแล้วแบบนี้เสียรอคอยรอคอยคอยรอบักหึง ติดเลย บี้ตกเรือหน้าผู้ มีได้ซ้ำ โอ้ของตัวแรกแห้งมานซะแล้วนะลุ้นต่อไปทุกคน มันนี่ค่อยสิปะโทรศัพท์ทุกคนเลยเอามันกินนี่มันนี่เมื่อกี้นี่เบิ้งนึงชื่อโทรศัพท์ไลฟ์คุบบิทัน มันก็เลยตกฝั่งปลาเข้าฝั่งนั้น โอ้เสียเบิดแบบนี้ทุกคนเอ้ย มันมาค้ำพูดบ่วะ ดูเฮามาค้ำพูดบ่มันจะมีกินนะเห็นบ่ทุกคน บอลก็คือนี่เห็นบอลนะ
แม่นบ่
เออ มันมันบอลนะเห็นบ่ ควายขี้ควายขี้ก็คือนี่ทุกคนเลยแต่มันมีกินเบสเฉยๆแค่มันเป็นอะไรมันจะมีกิน ย้อนเสียบจักรแตนมันนั่น หึ
เดี๋ยวไปแกก็กี่เดือน ยันกัน
ทุกคนเสียบจักรแตน เอาเบ็ดฝรั่งมาตกมาคิดเบ็ด แล้วทุกคนเลยบัดนี้จะพอแห้งแล้วโอ้ยมีติดทุกคนเลยบัดปะโทรศัพท์แล้วพันมีถือซะเมื่อกี้นี่มันตอดดิเมื่อกี้ทุกคนเลยเดี๋ยวเอาไหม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 โอ้ยค้ำแล้วทุกคนเลยไปหาหน่อไม้ก่อนมันหาเลาะมึงหน่อไม้ก่อนมันสิมีบ่พอได้มาแกงทุกคนเลยคิดเบ็ดก็วิถือวิทำไปละป้อเขาสะคักเลยทุกคนหน่อไม้ก็หาในเลยเราได้หน่อไม้ก็ได้ปลาทุกคนมานี่เมื่อกี้นี่ค่อยลงมานี่เห็นเบ็ดอายที่เพิ่นยืมเฮานะไอ้ไทยที่เพิ่นยืมเฮาเมื่อซื่นนั้นเขามาเซอร์เรายืมมาเซอร์ไว้นะนี่เซอร์เราเซอร์อยู่นี่ถือปลาคอตรงนี้ทุกคนเลยเดี๋ยวหาเอามือเอามือเพ่นทุกคนเลยเอาเสื้อถุงเลยเอาเพ่นเพ่นเซอร์จะเบ็ดจะเบ็ดเฮาเลยทุกคนเลยมึงไปหาเลาะมือก่อนเพ่นยืมเบ็ดเฮาห้าลางในเพ่นยังมีทันได้คืนทุกคนเลยเห็นบ่นี่ทุกคนปลาคอตัวใหญ่ทุกคนเลยนี่ทุกคนปลาตัวโคตรใหญ่เลยปลาคอนะเห็นไหมทุกคนผู้เดี๋ยวเอามือเขาเป็นแต่เบ็ดจะเบ็ดเฮาเลยนะทุกคนเห็นไหมเบ็ดผู้อื่นแล้วเบ็ดกงเบ็ดเฮาเองแต่ว่าเป็นเชอร์นะแต่เฮาก็ไปเห็นบ่โคตรใหญ่เลยปลาคอนะทุกคนพอสำแขนคนเลยผู้ใหญ่นึงเอาว่าเฮามาหาหน่อไม้ทุกคนเฮามาเสียโอ้เห็นเบ็ดเพิ่นถือโนนๆอยู่เบ็ดกับเบ็ดเฮานี่เนาะพูดนะทุกคนล้างนะก็เฮาไปเบิ่งอีกไปบางทีมันถืออีกหาเลาะมาก่อนจะเป็นเชอร์สิเด้อได้ดอกเบ็ดห้าหลางทุกคนเลยเพิ่นเอาเบ็ดเฮามานะผู้ล้างนะก็อยู่ทุกคนเลยเอาเบ็ดมาห้าหลางเบ็ดเฮาเห็นนะก็เห็นเสาะหลางหนึ่งสองสามหลางยังอีกสองหลางจะเป็นไปเชอร์ใช่ดอกเฮาก็ฮือมาเลยทุกคนเบ็ดเฮาเสียดายได้เฮากับเราเมยเป็นไงเพิ่นเอามาทิ่มเลยทุกคนเลยเดี๋ยวไปฮือก่อนฮือมือไว้เบ็ดเฮาเนาะเอาเหลามาทุกคนล้างนี่กะจะอยู่เฉยทุกคนเลยเห็นสามล่า เจออีกหลังหนึ่ง เป็นเอาเยอะไปเลยเด้อเสือทุกคนเลย ถือประคอบง่ายนึงโถ ถอนเอามือเฮือเลย ทุกคนป้านะเบ็ด เบ็ดเอาตอดทุกคน ปลาแก้เบ็ดคิดนะทุกคน ปลาแก้เบ็ดคิดนะ ปลาขึ้นไปทางไหน ไปเบิ่งปลาแก้เบ็ดคิดนะทุกคนเลย เห็นพนโน้นเมื่อกี้นี่ ติดบ่วะ ไปฮอตเสือเลย โอ้ยลูดแล้วทุกคนเลยนะ ป้อมเบ็ดพุ่นละ แม่นเลยทุกคนเลย รอดแล้วนะ รอดแล้ว รอนพร้อมนะนอนแกกแสกเลย นี่เราไปหาฮือเบ็ดเราก่อน เห็นปลาคอใหญ่พี่เลย ไปหายามเบ็ดเพิ่นก่อน ยังสองหลางเลยเจ้าเพิ่นไปเชื่อเชื่อ แถวนี้มีจักทุกคนเลยนี่นี่ หลังนี้ก็จื้อทื่อจื้อไว้ เจ้าว่าทื่อนะ อ๋อต้องพันหญ้าพันที่เลยเต็มเลยทุกคนเลย อยู่บ่ทุกคน อยู่บ่ โอ้บียูทุกคนเลย ลูดหลังนี่โอ้เสียดายทุกคนนะ ลูดแล้ว สายจองหมดทุกคนเลยนะ โอ้มึงดูสายนะ เบ็ดล่าทุกคนเลยป้อต่อ ยังหลังนึงนะผู้หลังนะก็อยู่ โอ้ทุกคนเลย ไปเบิ่งหลังนะทุกคน ถือบ่ โอ้มีถือด้วยหลังนะทุกคนเลย โอ้ขั้นหักทุกคนเลยหลังนี้นะ เบ็ดก็ เขายืมมาหน้าหลังนี่ก็ สายจองหมดคนนี่เนาะ โอ้ตัวน่ะ สายจองมันอ่ะ ก็ตัว หาหลังตัวนึง โอ้ได้ทุกคนเลยมันยุ่ง เอาในเหล้าพี่นะ ยุ่งเลยทุกคนเลย เอาคลิปเบ็ดตะเนาะคือเก่าทุกคนเลย ไป คลิปเบ็ดตะเนาะเก่าสามคำทุกคนเลย เอาคลิปเบ็ดตะเนาะ เอาคลิปเบ็ดตะเนาะเก่ายันสามคำ สามคำสามมือนี่ มือได้มันปลาก็ไม่ได้ คอยเอ็ดได้ตัวนึงแต่คอยเอ็ด ปีนลงคลอง ปีนลงหัวหน้า ทุกคนเลยมันไปนั่งคิดตัวเนาะ คือเก่า บ่ได้หาหน่อไม้เอาไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้ซ้ำไม่ได้หาซ้ำมันมืดออกมาเนาะคือเก่าขึ้นไปคิดบอลเก่าคนเลยทำเลยตะเวนตกเลยตอนนี้ฮะเบ็ดคอยและไอ้ไอ้ไทยเรายืมนี่ถึกปลาคอตกไงหนึ่ง
เน่าเลย
ฮะ
เน่า
น้องยังบ่ตายนี่เอามาเลยนี่
คือใช่ละ
คืออยู่นี้นี่เห็นบ่สายเบ็ดหล่าเบิดนะคันหักคันหนึ่งพี่ลึกจะได้โอแพ้อันนั้นได้อีกโตเลย
บ่ได้แล้ว
แล้วซาดบัดนี้
โอ้ถือมาคอเฉย
อืมลูด
ได้อยู่
ลูดชองล่ะ
คืออยู่ไหนล่ะ
ตัวนี้นี่เอาว่าจะไปหาหน่อไม้เห็นคันเพิ่นโนนๆอยู่วะวะ
อืม
บ่หาแล้วหน่อไม้วะเอาปลานี่แหละมือ
บ้านปลา
เออเอาปลาแล้วมือมือคันนั้นก็เอาเงินให้เราเอาปลาเอา
โอ้ยเราประชาเราบ่ถือมี
มือก็บอกให้เราหือมันได้ว่าเบ็ดนี่ทุกคนแก่แล้วแก่แล้วเห็นบ่
เมื่อเวลาที่เจไปแล้วเนาะ
แมนแมน
สายยาวจะแต่ไหน
แก่แล้วทุกคนเลยปิดแฟตก่อนออกมาหน่อยยังไม่ได้จักโตทุกคนเลย
อืม
คันหนึ่งนี่โอ้ยพันยาลูด
โอ้
มาได้ซ้ำ
ปลาตัวเดียวกันนี่ช้างมากิน
บ่ปลาหลาย
ง่ายเติบเลย
มักใหญ่ได้ปลาคอซ้ำแขนนี่เบิ่งสิแกะให้เบิ่ง
ชนน้ำ
ว่าตวนตีวะ
ปลาคอด้วยปลาหยังปลาหยัง
ปลาคอซ้ำแขน
ปลาคอหรือปลาหยังเลย
ปลาคอจ้ะนี่มาเบิ่งนี่
ปลาคอเถอะบ่
เออนี่นี่เห็นบ่
เออแบบนี้นี่ปลาคอ
อืมปลาคอแล้วนี่เช้าอะไรวะนี่เช้าอะไรสิไปหาหน่อไม้กะ
คือได้ละ
หึกลับเท่านั้นแล้ววันนี้เนาะเมื่อยทุกคนเลยสรุปคิดเบ็ดก็ไม่ได้ทุกคนเลยตกลงหันตัวนึงได้ตัวนึงแต่ว่าเฮาได้ปลาคอเลยทุกคนเลยเอาปลาคอนี่มาต้มทุกคนเลยเบ็ดเฮาแล้วแต่ว่าเพิ่นยืมมาเซอร์นะแต่เฮาก็เมื่อนี่ก็บ่เอาเพิ่นแล้วก็ปลาเฮาก็เอาคลิปนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ทุกคนเลยฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อทุกคนเด้อนี่มีอย่างหลายคลิปนี้ก็สบายดี
เมื่อยเมื่อยแล้ว